คุณทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม PMBangka Channel อีกแล้ว เย้ซึ่งวันนี้ก็ทำการมารีวิว แอดออนที่มีชื่อว่า สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองหรือการปรับมุมมองให้มันครบ สามร้อยหกสิบ องศาหรือการหมุนนั่นเองนะครับเอาเห็นไหมเมื่อเราทำการหมุนมันเองก็จะหมุนแบบสามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกับ แอดออนหรือหมุน mod ใน My พี ซี เลยนะเออ ซึ่งมันคล้าย พี ซี มากผู้ชม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่ามันเป็น แอดออนที่คล้าย พี ซี นะฮะโอเคเรามาดูนะผู้ชมมันมีอะไรบ้างก็ก็เลยฝากฝากกันกดไลค์กดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ตามคลิปต่อๆไปขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปหรือแจก แอดออนให้ท่านผู้ชมนะพอดีแบบคือขี้เกียจนะก็วันนี้ก็มาทำการมาแจก แอดออนที่ว่าน่าสนใจในของการเอาชีวิตรอดอยู่นะโอเค จะมีอะไรกันบ้างก็ไปดูเลยครับ let's go มา อันนี้ก็คือมุมมองของบุคคลของคนที่หนึ่งนะโอเคผมใช้ไมค์หูฟังนะโอเคนี่บุคคลมองเห็นว่าบุคคลมองมองบุคคลมองบุคคลมองบุคคลที่หนึ่งอะไรเออประมาณบุคคลมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะโอเค มันจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อเราเปลี่ยนเป็นบุคคลมุมมองบุคคลที่สองนะฮะ มันก็จะตาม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 หน้าตาแบบนี้นะผู้ชมเห็นไหมเราสามารถอ่านได้นะผู้ชมถึงเราจะเป็นมุมมองอันที่สองเราสามารถเดินได้นะผู้ชมสมมติสมมติว่าผมจะเดินถอยหลังนะ อ่า แล้วเดินเดินเดินเราทำการเดินถอยหลังจะทำการเดินมาหน้านะผู้ชมแต่ถ้าทำการเดินไปหน้านะจะเดินทำการตอนถอยหลังเออมันเป็นอะไรที่เท่มากผู้ชม แอดออนนี้ เห็นไหมเออน่าจะทำให้ครับสามสองดีได้ซึ่งเราทำการกดย่อผู้ชมเห็นไหมเออเดี๋ยวเข้ามารีวิวอันก่อน เมื่อเราทำการกดย่อนั้นมันสามารถมามันจะสามารถเห็นมุมมองได้นะผู้ชมเราสามารถอ่านไปสามร้อยหกสิบองศาได้เห็นตัวละครของเราได้นะฮะเออเดี๋ยวไม่เห็นไม่ได้วะเออลืมลืมลืมอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้นะแต่ว่าหันได้นะแต่ว่ามันหันข้างๆนะผู้ชม ก็เป็นที่ดีมากนะโอเคเรามาดูอีกข้างอีกมุมมองมุมมองบุคคลที่สามนะโอเคผมพูดผิดอยู่แล้ว โอเคเราไปดูกันนะ นี่คือมุมมองของบุคคลที่สามนะโอเคเห็นไหมความดูเท่และดูดีของมันนะฮะโอเคเห็นไหมเราสามารถเดินถอยเดี๋ยวขอเปิดอันนี้ก่อนอ่าเมื่อเราทำการเดินไปหน้าก็จะเดินหน้าผู้ชมถ้าเราเดินถอยหลังก็คือเดินถอยหลังนะเออมาเป็นที่เดที่เท่มากผู้ชมโอเคแต่วันนี้คือแบบอาจจะได้เสียงมาฮอต้องขอไปนะครับโอเคหลังจากนั้นเมื่อเราทำการกดย่อนะผู้ชมก็จะเห็นแบบนี้นะฮะเราสามารถเห็นข้างหน้าผู้ชมแต่เราไม่สามารถเห็นเออเราไม่สามารถเห็นข้างหลังได้เพราะว่ามันเป็นบุคคลมองบุคคลที่สามนะโอเค แล้วก็มาดูวิธีการเลือกถามว่าทำไมพี่ทำไมมันหายตัวคือมันทำการแบบมองเห็นด้านหลังได้สมมติแบบเราทำการตีนะแบบสมมติแบบเดี๋ยวผมขอเสก monster แป๊บนะโอเค โอเคอาจจะได้ยินเสียงหมาต้องขอไปนะครับพอดีแบบมาบ้านผมหมาบ้านผมมันเห่าจริงๆโอเคผมยอมรับโอเคมานี่คือมุมมุมมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะโอเคเมื่อเราต้องการเสก monster นะฮะเออนี่จะคือ monster ที่เราใช้อยู่นะผู้ชมโอเค เราจะเปลี่ยนมุมมองเป็นบุคคลที่สองนะฮะเออบุคคลที่สองแล้วเมื่อเราถืออาวุธมันจะเห็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เมื่อเราทำการเออผมทำการแบบฟังคือมันสามารถเห็นเห็น monster ที่อยู่ข้างหลังและข้างหน้าได้ผู้ชมเหมือนแบบสมมติเราตีด้านหน้ามันจะเห็นว่าด้านหลังอยู่ตรงไหนนะผู้ชมเห็นไหม มันเป็นอะไรที่ดีมากผู้ชมเห็นไหมบอกแล้วเมื่อเราทำการตีเราสามารถเห็นแบบผู้เล่นอยู่ด้านหลังหรือด้านหน้าได้ผู้ชมเห็นไหมมันเป็นอะไรที่ดีมากเออเออเห็นไหมอ่าซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากผู้ชมที่ผมพยายามพูดนะอันนี้คือข้อคิดนะผู้ชมโอเคขอเปลี่ยนในการมันเป็นตอนเช้าก่อนนะผู้ชม คือที่มันพูดว่ามันทำไมมันห้องหลายตัวหลายตัวคือมันสามารถเห็น monster หรืออะไรก็ได้ที่ว่าแบบสมมติแบบ player มาตีเราด้านหลังก็สามารถเล่นในโหมด พี วี พี ก็ได้นะเออหรือจะเล่นใน Minecraft Survival ก็ได้ท่านผู้ชมก็เป็นอะไรที่ดีมากนะฮะโอเคสำหรับ add-on นี้นะอืมเดี๋ยวขอปรับปรับเป็นโหมด Survival นะท่านผู้ชมโอเคเรามาดูบุคคลบุคคลที่สองนะเรามาสมมติสมมติเราทำการตัดไม้ท่านผู้ชมเห็นไหมเราจะทำการล่องหนนะท่านผู้ชมถ้าสมมติเราเข้าในมุมนี้นะมุมมองนี้เห็นไหมเราสามารถตัดไม้เออจะทำให้เราการมองเห็นตัดการตัดไม้ได้สะดวกยิ่งขึ้นท่านผู้ชมอ่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะแต่เมื่อเราทำการเป็นบุคคลโอ้ยเชแบตเตอรี่เมื่อเมื่อทำการเป็นบุคคลบุคคลมุมมองอะไรใครอะไรวะบุคคลที่สามนะโอเคมาดูบุคคลที่สามท่านผู้ชมเห็นไหมเราสามารถมองเห็นได้เรามองทะลุได้นะคือมันสามารถเห็น monster ที่อยู่ด้านหลังได้ท่านผู้ชมเห็นแบบแบบ player ที่อยู่ด้านหลังเอ้ยหรืออ่า monster นะท่านผู้ชมเออเรามาดูกันนะโอเคบุคคลบุคคลที่สามสามารถหันได้ท่านผู้ชมโอเค monster อีกแล้วอือหือโอเคเรามาดูบุคคลที่สามนะเมื่อทำการตัดไม้นะท่านผู้ชมโอเคเราต้องทำการตัดไม้โอเคเราต้องแบบเดินหน้าท่านผู้ชมอ่ะเดินยังไงตัดไม้โอ้โหแบบโอเคต้องเดินถอยเดินถอยหลังก่อนต้องถอยหลังนะเอออ่าเห็นไหมเราสามารถเห็นในการตัดไม้ได้ท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากเราสามารถเห็นแบบคนที่อยู่ด้านหลังเราได้นะเออถ้าหน้าเหมาะไปเล่น พี วี พี ได้ท่านผู้ชมกับคนที่แบบอ่าเป็นสายที่แบบอ่าเล่น พี วี พี แล้วมองไม่เห็นคนที่อยู่ด้านหลังก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยท่านผู้ชมสำหรับคนที่อยากเล่น พี วี พี นะเออเมื่อต้องการปาทานินก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมมันสามารถล่องหนได้ท่านผู้ชมเห็นก็ถืออาวุธอะไรก็ล่องหนเหมือนกันนะแต่ทำให้เรามองเห็น monster หรืออาวุธที่เราปาได้ท่านผู้ชมเห็นไหมเออมาทำการดีมากท่านผู้ชมผู้คนที่พัฒนา add-on นี่แบบสุดยอดมากท่านผู้ชมโอเคแล้วเมื่อเราทำการถือธนูท่านผู้ชมโอเคเราทำการง้างธนูก่อนนะมันจะทำให้เราล่องหนนะฮะโอเคไหมอืมเห็นไหมจะทำการล่องหนเรานะท่านผู้ชมอ่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะโอเคโอ้โหไม่หมดปึ๊บอ่าเป็นอะไรที่ดีมากท่านผู้ชมเราดูวิธีการขุดนะท่านผู้ชมเรามารีวิวแบบครบถ้วนนะโอเคเมื่อทำการขุดท่านผู้ชมเราจะล่องหนเหมือนกันนะโอเคมันก็ไม่พูดอะไรเยอะก็แค่มาขุดเออ pickaxe ไม่ต้องมั้งดาบไม่ต้องมั้งพอยังไงก็เหมือนกันแหละเออเมื่อทำการตีมันก็เหมือนกันท่านผู้ชมก็ monster ก็จะอ่ามันจะอยู่ใกล้ๆนะโอ้โหไม่มดไม่มดผมว่าแบบนี้อ่ามันจะทำการล่องหนเหมือนกันนะโอเคก็ก็มันก็มีเพียงแค่นี้ท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรเยอะฮะโอเคไม่มดก็อยู่ไหนวะขอ test หน่อยใกล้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 เห็นไหมเราสามารถมองมุมมองเห็นมุมมองบุคคลที่สองได้นะหรือมุมมองบุคคลที่สามก็ได้ท่านผู้ชมเห็นไหมมันเป็นอะไรที่ดีมากไอ้มึงหลบการมุมมองของข้าได้เหรอไม่เจ้าหนีไม่ได้หรอกไอ้หนูเยี่ยมันมองไม่เห็นแล้วไม่ได้อ๋อไม่ได้เฉยโอเคก็ bye bye คุณผู้ชม let's go ก็เจอพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้ดิเอ่อค่อยค่อยเป็นส่วนการลง add-on เลยไปแล้ว let's go ไปแล้วครับผมชาโนดีแบบติดธุระนะเออมาวันนี้เออวันนี้คือจะมาสอนลง add-on Minecraft มาสามร้อยหกสิบองศานะเออซึ่งแน่นอนมันเป็นคัปโตรานั่นเองนะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นคัปโตรายังไงแต่ว่าไปดูเลยท่านผู้ชมเราขอร้องให้ดูคลิปนี้จบนะท่านผู้ชมขอร้องดูคลิปนี้จบถ้าดูคลิปนี้ไม่จบก็แสดงว่าผมก็ไม่ได้สอนแล้วนะท่านผู้ชมโอเคผมสอนลงตอนท้ายคลิปแต่แหละแต่ตอนรีวิวผมต้องต้องไว้อีกทีนะฮะโอเคเลื่อนลงข้างล่างนะท่านผู้ชม มันสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเราจะเห็นหน้าไอ้เจ้าจุดดาวน์โหลดตรงนี้นะชมเห็นไหมตอนนี้เดี๋ยวจะวงกลมไว้ให้นะ นี่นี่ตรงนี้อ่าใช่ครับตรงนี้ กดตรงนั้นเลยจุ่มโอเคไปกดตรงนั้นเลยนะ ให้เราไปกดที่ปุ่มสีเขียวนั่นเลยนะผู้ชมเราจะสามารถแบบอะไรเอ่อมันสามารถ กดดาวน์โหลด add-on เลยเลยผู้ชมแค่กดเดี๋ยวกดข้างล่างสีเขียวข้างล่างข้างล่างนี้นะมันสามารถดาวน์โหลด add-on ได้เลยนะฮะ หรือผมจะทำเป็นไฟล์ zip ดีไม่ไม่ไม่ดีกว่าผมทำไฟล์ zip ไม่ได้ผู้ชมถ้าผมทำเป็นไฟล์ zip มันจะมีโอกาสเสี่ยงนะฮะโอเคก็ดาวน์โหลดง่ายๆพวกมึงแค่ไปดาวน์โหลดโอเคผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคเราหรือต้องการดาวน์โหลดเลยก็ได้ผู้ชมเผื่อจะมีปัญหาอีกโอเค ก็ให้ทำการดาวน์โหลดเลยผู้ชมเดี๋ยวขอร้องดูคลิปนี้ให้จบขอร้องขอร้องแล้วเออ คือถ้าพวกมึงดูไม่จบกูก็ไม่ได้สอนหรอกโอเคคือคลิปนี้กูสอนอย่างเต็มที่คือมีการสอนในการลงต่างๆแต่ถ้าพวกมึงไม่ได้ดูก็ซวยไปนะโอเค กูสอนได้ครั้งเดียวจริงๆโอเค โอเคจะไว้กดไปที่ก็ ex File Explorer นะชมโอเคกดที่ก็ ex File Explorer เลยนะ ค่อยเราทำการไปกดที่ ex File Explorer พอเราได้ทำการแบบอ่าเพิ่มอ่าไม่ใช่ผมคือเพิ่มของดิได้ทำการอ่าได้ใส่ Minecraft เข้าไปนะไม่ใช่ Minecraft เขาเรียกว่าอ่า add-on เออใช่ add-on Minecraft นะฮะเออ หลังจากนั้นก็ให้ไปกด ไอตัวนี้นะท่านผู้ชมโอเคก็หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็ให้ทำการเปลี่ยนกดเราเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนก็สมมุติเราเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็ไปหาคำว่าดาวน์โหลดนี่ของผมอยู่ตรงนี้ดาวน์โหลดนะเห็นไหมนี่ของผมอยู่นี่อ่ะหลังจากนั้นก็ให้กดเอ้ยผมกดออกก่อนมันค้าง พอหลังจากนั้นก็ให้กดที่เอ่อคว้าไฟล์ดาวน์โหลดเลยท่านผู้ชมโอเค พอกดเข้าไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จก็รอสักครู่นะพอดีแบบมือถือผมมันช้าหน่อยพอกดเข้าไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จก็ให้กดที่ add on ตรงนี้อ่าใช่ ให้กด ผมขอย้ำอีกทีให้กดค้างนะอย่าอย่ากดแบบแบบปกตินะถ้ากดปกติมันจะเข้ามาในหน้านี้ท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่นะ อืม ไหนวะ ให้กดค้างชมขอแนะนำให้กดค้างไม่งั้นมันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้พอกดค้างเสร็จแล้วก็ไปหาคำว่าพิมพ์ชื่อตรงนี้อ่ะนี่พิมพ์ชื่ออ่ะเปลี่ยนชื่ออะไรเออหลังจากนั้นก็ให้ลบจากไฟล์ zip ตัวนี้ออกไปแล้วก็เอ่อแล้วก็เลื่อนตรงนี้นะแล้วก็ลบไฟล์ zip ตรงนี้ และใส่คำนี้ไปท่านผู้ชมนี่นี่ผมขอเลื่อนก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าใส่ในตัวไหน ให้ใส่ตัวนี้ท่านผู้ชมนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้อ่ะหรือจะให้ผมเขียนก็ได้ปะใครใส่คำว่า ใส่คำว่า M C A P A P C K แล้วก็กดเข้าที่ add on แล้วจบ ส่วนของใครที่ไม่มี E X File Explorer ผมจะแจกไล่ description นะสามคนไม่มีน้ำจบของงานล้มเหลวอีกแล้ว โอเคแป๊บนึงขอเปลี่ยนก่อน ให้เป็นแค่เขียนเรียนจบที่อาจจะเขียนเป็น M C P A A A J P P A C K จบอาจจะถ้าใส่ผิดต้องขอไว้ด้วยนะครับบางทีแบบผมมันลืมนะ งานล้มเหลวเพราะชื่อโอเคโอเคโอเคบอกผมมันทำงานเรียบร้อยแล้วจบคือมือถือผมมันค้างแบบเอ๊ะเป็นแบบนี้จบเห็นไหม อ่าเป็นแบบนี้อ่า แล้วก็กดตกลงไปแล้วก็กดเข้าที่ add on เลยโอเคเราไปอยู่ที่ Minecraft เลยจบให้กด add on เลยจบเวิร์กที่อาจจะกดคุณค่าแล้วโอเคไปกดที่ add on เลยไป หลังจากนี้ผมก็ได้อยู่ที่ add on Minecraft ไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคมามาสู่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมาดูวิธีการลง Minecraft เลยท่านผู้ชมโอเค ส่วนวิธีการลงนั้นลงง่ายๆท่านผู้ชม ก็แค่กดสร้างโลก กดสร้างโลก Minecraft นะครับ โอเค พอกดสร้างโลก Minecraft ก็กด Create New World กดสร้างโลกเหมือนเดิมแหละเออ หลังจากนั้นก็รอนะท่านผู้ชมก็มันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงแบบติดขัดต้องขอไปด้วยนะครับบางทีอาจจะเป็นเพราะไมค์ของผมไม่ดีนะฮะอืม โอเคท่านผู้ชมให้ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟท่านผู้ชมอ่าปรับเป็นโหมดครีเอทีฟก็ได้ปรับโหมด survival ก็ได้นะผมขอตั้งเป็นโหมดครีเอทีฟแล้วกัน พอตั้งโหมดครีเอทีฟเสร็จแล้วก็จะตั้งชื่อโลกอะไรก็ได้เอซีไม่ต้องไม่ซีไม่ซีไม่ต้องไม่ซีไม่ต้องครับโอเคผมขอเปิดอะไรกันนี้ไม่ใช่นะ จะเป็นต้องเปิดพวกนี้นะท่านผู้ชมนี่นี่นี่เหมือนกับที่ผมบอกแหละเออเปิดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือเปิดข้างล่างหมดเลยยกเว้นในตัวข้างบนนะฮะ <coughs> ยกเว้นตัวข้างบนอันเดียวนะท่านผู้ชมโอเคคือเปิด ยู เอส พี ด้วยนะเออไม่ต้องเปิดไปเลยผมก็ไม่เอาอะไรผมก็สอนแบบนี้อยู่แล้ว พอหลังจากนั้นก็ไปหา resource pack ไม่ใช่เออ resource pack เออ resource pack resource pack นะฮะไอไปหา resource pack ไอเจ้าสามร้อยหกสิบองศานะไอเทิร์นพีสักอย่างเนี่ยเออกดเลยฮะ กดโอเคพอทำการพอทำการกดไปที่เรียบร้อยแล้วก็กดสร้างโลกเลยครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับท่านผู้ชม Let's go ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ